ลูกเสืออยู่ในท่าตรงนะครับ เราจะไม่กระดุกกระดิกไม่คุยกันนะครับ
กองเคารพธงชาติวันทยาวุฒิ
ประเทศไทยรวมแต่เนื้อศาสไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่นรกคงไว้ได้ทั้งมวล
ด้วยในล้วน
รักสมัคคีไทยนิรักสงบ แต่ที่โลกไม่ขาด เอกราช ให้ไปทุกที สลาเรือจุ ยาพิสาที ถ้าเราประเทศไทยทุลีมีชัยชโย